สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ MR.KRIANG ผู้ชายเข้าครัวจะมาแปลงแกงแคหนังควายใส่เห็ดกระด้าง เข้าไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ว่าการทำแกงแคนี่ใส่อย่างกันพ่องเราจะมาตำพริกแกงกันก่อนใส่เม็ดหอมป้อมหรือว่าเม็ดผักชีลงไปตามด้วยพริกแห้งและก็ตามเมื่อมันแล้วหรือว่าละเอียดแล้วก็เอาหอมขาวหรือว่ากระเทียมใส่ลงไป และก็ใส่หอมแดงตามด้วยจักไคร้หรือว่าตะไคร้และก็ข่าและก็ตามเมื่อมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าใครจะเอาไปใส่แกงป่าก็เพิ่มขมิ้นแต่ถ้าใครจะเอาไปใส่แกงอ่อมก็เพิ่มใบบักคูดกับบักแควนพอตามละเอียดแล้วก็ใส่กะปิแล้วก็ตามแฮมกัมตามให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าใครขี้ค้านหรือว่าบ่มีเวลาก็เอาไปใส่เครื่องปั่นเอาปืดปืดปืดกำเดียวมันก็แล้วแถมยังก็ไม่ต้องมาแซบแกนตาตามไปตัวก็ให้ไปตัวน้ำตามันตึงไหลเพื่อเพื่อ <laughs> ไอหอมแดงมันเข้ากันตา ส่วนผักก็เอามาใส่ได้ทุกอย่างขึ้นชื่อว่าแกงแคจะต้องมีผักหลายๆชนิดไผมักอย่างใดเอามาใส่ได้หมดบ่ต้องตกใจว่าแกงแคยังใส่กิ้งกือบ่ใจกิ้งกือเนอะ <laughs> มันเป็นเห็ดกระด้างนะครับ คนเหนือก็จะฮ้องว่าเห็ดลมเขาก็จะตัดภาพมาตอนล้างผักกันเลยนะครับ เวลาไซหรือว่าเด็ดผักนี่นะเมินขนาดแต๊ะๆนะครับใช้เวลาเป็นเกินชั่วโมงพุ่นล้างผักเสร็จเขาก็จะมาหั่นหนังหนังที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นหนังควายนะครับไผมีหนังงัวก็ใช้ได้ ก็สามารถเอาไปทำได้หลายเมนูบอกว่าจะเป็นแกงขี้เหล็กใส่หนังยำหนังต้มยำหนังใส่พริกลาบเตรียมเครื่องอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยเขาก็จะมาเริ่มแกงกันเลยนะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาหอมขาวหรือว่ากระเทียมใส่ลงไปเจียวหอมขาวให้จนเหลืองนะครับพอเหลืองแล้วก็เอาพริกแกงที่เราตำไว้ใส่แล้วก็คั่วนะครับคั่วหรือว่าผัดให้จนหอมหอมแล้วก็เอาหนังใส่เติมน้ำลงไปเห็นน้อยแล้วก็คั่วหรือว่าผัดให้มันเข้ากับพริกแกงสูตรนี้ก็จะเป็นการทำน้ำแกงให้มันมีความหอมมากขึ้นพอคั่วหรือว่าผัดเข้ากันแล้วก็เทน้ำใส่จะไปลืมน้ำล้างครกเนอะ <laughs> เปิดบอกว่าลำบ่ลำอยู่ที่น้ำล้างครกพอน้ำเดือดมันก็จะมีฟองขึ้นมาเขาก็จะตักฟองขว้างนะครับแล้วก็เอากิ้งกือเออบ่ใช่บ่ใช่กิ้งกือ <laughs> เห็ดกระด้างหรือว่าเห็ดลมใส่ลงไปใส่ลงไปประมาณสักสองนาทีแล้วก็เอาผักที่สุกแยกใส่ลงไปก่อนแล้วก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดนะครับถ้าน้ำเดือดก็เอาผักที่เฮาใส่หรือว่าเด็ดใส่อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปว่าการทำแกงแคของภาคเหนือเนี่ยใส่ผักได้ทุกอย่างทุกชนิด และจะต้องใส่ลูกโดดลงไปตัววันนี้ก็ขาดไปอย่างนะครับก็คือขาดจักข่าคนเข้ากันแล้วก็รอให้จนน้ำเดือดเราถึงจะมาจิ้มก่อนที่เราจะปรุงรสกันเราก็จะปรุงรสด้วยผงคอแห้งกาถ้วยแดงใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยตามด้วยรสดีแล้วก็ใส่น้ำแห้ลงไปเห็นน้อย แล้วก็คนให้มันเข้ากันแถมรอบนะครับกินนี่ประท่าถามเนอปาดเต้ามันตึงยางหอมขนาดพอน้ำเดือดเราก็จะมาจิ้มแหมรอบว่ารสชาติจะเป็นอย่างใดไผ่มักอย่างใดขาดอันยังกะไส้มีหลาย ๆ ท่านถามมาในเพจที่ลงรูปไปนะครับว่าดอกสีม่วงๆนี่คือผักอะหยังอู้ซื่อๆก็บอกฮู้จักเหมือนกันเตื้อนี่ก็เป็นเตื้อแรกที่กินนะครับแต่หลาย ๆ ท่านก็ทักมาบอกว่ามันเป็นผักนางลาวรสชาติจะออกขมถ้าบ้านในภาคในห้องอย่างอื่นคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับพอผักสุกแล้วก็ปิดแก๊สเอามาจัดใส่ถ้วยหน้าตาน่ากินแต๊ะๆนะครับเมนูนี้ก็หอมไปสิบบ้านสาวบ้านสำหรับใครที่ยังไม่เคยทาน หรือว่าอยากทานก็ไปทำตามคลิปได้เลยนะครับ